ชีวิตจริงมันไม่ได้ง่าย มึงเคยเจอคนที่ดูเหมือนไม่ใช่คนดี ที่เจ้าเล่ห์หลอกล่อเล่นเกมใจจนมึงแทบหมดความเชื่อใจในคนอื่น คนพวกนี้ไม่ได้แค่เล่นกับคำพูด แต่เขาเล่นกับความรู้สึก เล่นกับสติปัญญา และถ้ามึงไม่รู้ทัน มึงจะกลายเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัว วันนี้กูจะพามึงเจาะลึกวิชา จิตวิทยาเอาชนะคนเจ้าเล่ห์ด้วยแนวคิดของคนฉลาด เพราะถ้ามึงยังไม่เข้าใจเกมนี้ มึงจะพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ถ้ามึงรู้วิธี มึงจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าเอาเปรียบ ไม่มีใครกล้าหลอกลวง และที่สำคัญ มึงจะได้เรียนรู้วิธีเอาตัวรอดในโลกที่เต็มไปด้วยความเล่ห์เหลี่ยมนี้ อยากรู้ไหมว่าคนฉลาดเขาคิดยังไง ใช้วิธีไหน และทำไมเขาถึงเอาชนะคนเจ้าเล่ห์ได้ งั้นอย่ารอช้า มึงต้องฟังให้ดี เพราะนี่คือกุญแจที่จะเปลี่ยนชีวิต มึงต้องเริ่มจากการยอมรับก่อนว่า บนโลกนี้ไม่มีใครใสซื่อไปหมดหรอก แล้วก็ไม่มีใครเจ้าเล่ห์ได้ทุกเรื่องเหมือนกัน ทุกคนมีจุดแข็งจุดอ่อน แต่สิ่งที่ทำให้บางคนดูได้เปรียบ มันไม่ใช่ความเก่ง แต่มันคือการควบคุมสถานการณ์ได้ คนเจ้าเล่ห์จะชอบอยู่ในพื้นที่ที่มันควบคุมได้หมด ชอบทำให้มึงรู้สึกว่ามึงต้องพึ่งมัน มันเป็นคนที่พูดดี ช่วยเหลือเก่ง แต่ลึกๆแล้วมันจะวางเกมไว้ตลอด ทำให้มึงรู้สึกติดหนี้บุญคุณมันอยู่เรื่อยๆ สิ่งที่คนฉลาดทำคือ ไม่ใช่ไปท้าชนกับคนพวกนี้ แต่มึงต้องทำตัวให้เป็นกลาง ทำตัวเหมือนอยู่ฝ่ายเดียวกันแต่ไม่เปิดไพ่หมด พูดแต่เรื่องที่ควรพูด เงียบในเรื่องที่ควรเก็บไว้คิดเอง ถ้ามึงเจอใครสักคนที่ดูเหมือนจะให้คำแนะนำดีๆ หรือคอยช่วยเหลือแบบเกินหน้าเกินตา อย่าเพิ่งไว้ใจจนกว่าจะเข้าใจว่ามันต้องการอะไร คนที่ฉลาดจริงจะไม่ให้ใครฟรีๆ และก็รู้ด้วยว่าโลกนี้ไม่มีของฟรีจริงๆ แนวคิดของคนฉลาดในการเอาชนะคนเจ้าเล่ห์ไม่ใช่การสู้แรง แต่มันคือการดึงเวลา ปล่อยให้คนเจ้าเล่ห์เดินเกมไปเรื่อยๆ แล้วคอยดูว่าเมื่อไหร่มันจะพลาด เพราะคนเจ้าเล่ห์แม่งชอบความเร็ว ชอบการชิงไหวชิงพริบแบบทันทีทันใด แต่มึงต้องเป็นน้ำเย็น นิ่งๆ ไหลช้าๆ แต่ว่าท่วมได้หมด อีกอย่างที่สำคัญคือ มึงต้องฝึกอ่านคนให้ขาด ไม่ใช่จากคำพูดของเขา แต่จากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเขาเข้ามาในชีวิตมึง คนที่เข้ามาแล้วทำให้มึงรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นจริงๆ คือคนที่ควรรักษาไว้ แต่ถ้าเข้ามาแล้วเริ่มทำให้มึงต้องระแวง เริ่มรู้สึกว่าตัวเองด้อยลง เริ่มเสียความมั่นใจ คนแบบนี้ต้องถอยให้เร็วที่สุด อย่าลืมว่าคนฉลาดจะไม่เสียเวลาเถียงกับคนเจ้าเล่ห์ เพราะการเถียงคือการเข้าไปเล่นในสนามของมัน มึงแค่เก็บหลักฐานในใจ รอจังหวะที่เขาเปิดไพ่หมด แล้วมึงก็เปิดแค่ไพ่เดียวที่เด็ดสุดกลับไป บางครั้งการปล่อยให้คนเจ้าเล่ห์คิดว่ามึงไม่รู้ทัน มันคือกับดักที่โหดที่สุด เพราะเขาจะยิ่งกล้าเล่นยิ่งเปิดหน้าออกมาเรื่อยๆ จนสุดท้ายมึงรู้หมดทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องไปถาม ความเงียบคืออาวุธของคนฉลาด เพราะคนเจ้าเล่ห์มักกลัวคนที่ไม่พูดอะไรเลย เขาไม่รู้จะเดาอะไรจากมึง ไม่รู้มึงคิดอะไรอยู่ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขาเริ่มไม่กล้าเดินเกมเร็วใส่มึง อีกหนึ่งเรื่องที่คนฉลาดเข้าใจดีคือ มึงไม่จำเป็นต้องชนะในทุกสนาม แต่มึงต้องรู้ว่าสนามไหนที่ควรลง สนามไหนควรปล่อยวาง คนเจ้าเล่ห์จะเล่นทุกสนามเพื่อเอาเปรียบคนรอบตัว แต่มึงจะเลือกแค่สนามที่คุ้มจริงๆ อย่าให้คนเจ้าเล่ห์รู้ว่ามึงรู้ทัน เพราะนั่นจะทำให้เขาปรับเกม แต่มึงต้องทำเหมือนไม่รู้อะไรเลย แล้วค่อยๆพาเขาไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาเล่นต่อไม่ได้ ข้อแรก อย่าพยายามเอาชนะคนเจ้าเล่ห์ด้วยความซื่อแต่จงเอาชนะด้วยความนิ่งและรู้ทัน เวลามึงเจอคนเจ้าเล่ห์ปัญหามันไม่ใช่ว่ามึงโง่หรือมึงไม่ดีพอ แต่มึงแค่ยังไม่รู้ทัน เกมของเขาเท่านั้นเอง คนเจ้าเล่ห์แม่งเก่งเรื่องการสร้างภาพ พูดให้ดูจริงใจ แต่ลึกๆแม่งมีแผนหมดแล้ว และถ้ามึงเข้าไปสู้กับเขาด้วยความซื่อสัตย์แบบไม่มีเครื่องมือ มึงก็เหมือนเอามีดไม้ไผ่ไปสู้กับดาบเหล็ก ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือ คิดว่าความดีจะป้องกันตัวเองจากเล่ห์กลของคนอื่นได้ แต่มึงต้องเข้าใจก่อนว่าความดีไม่ใช่เกราะป้องกัน ความดีคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แต่ความรู้ทัน คือสิ่งที่ทำให้มึงรอดจากเกมสกปรกของคนบางคน วิธีแก้คือมึงต้องเรียนรู้ที่จะนิ่งให้เป็นก่อน เพราะความนิ่งมันคือการไม่รีบตอบโต้ ไม่หลงกล ไม่ถูกลากไปตามคำพูดของใครง่ายๆ ยิ่งมึงนิ่งได้ มึงจะเห็นมากขึ้นว่าคนตรงหน้าเขากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ คนสำเร็จเขาจะไม่โต้ตอบทันที เขาเงียบ เขาดู เขาจดจำ และเขาเลือกวิธีเอาแคบที่อีกฝ่ายคาดไม่ถึง ความนิ่งจึงเป็นทั้งโล่และดาบ ในเวลาเดียวกัน ตัวอย่างที่เห็นภาพง่ายๆ ลองนึกถึงเวลามึงอยู่ในที่ทำงาน แล้วมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งแม่งชอบแอบเอาความดีไปจากงานที่มึงทำ พูดดีใส่ เจ้านายตลอด ทำตัวน่าเชื่อถือสุดๆ ถ้ามึงไปโวยวายหรือพูดแฉตอนนั้น มึงอาจจะกลายเป็นคนดูแย่ในสายตาคนอื่นทันที เพราะคนอื่นยังไม่เห็นภาพรวมทั้งหมด แต่มึงลองนิ่งๆ เก็บหลักฐาน คุยกับคนรอบตัวแบบฉลาด พอวันหนึ่งที่เขาเล่นมากเกินไป คนอื่นจะเริ่มเห็นเองว่าเขาแม่งไม่ได้เก่งอย่างที่พูด แล้วตอนนั้นความนิ่งของมึงจะกลายเป็นพลังที่คนอื่นนับถือ คนดังที่ใช้แนวคิดนี้ได้อย่างชัดเจนที่สุดคือแจ็ค หม่า เขาเคยโดนหลอก โดนดูถูก โดนคนรอบตัวมองว่าไม่มีทางทำอะไรได้ ไม่มีใครลงทุนในตัวเขา แต่เขาไม่ตอบโต้อะไรเลยในช่วงนั้น เขานิ่ง เขาศึกษาคน เขาใช้เวลาเก็บข้อมูลและเรียนรู้วิธีการเดินเกมของโลกธุรกิจ แล้วค่อยลงมืออย่างแม่นยำ และสุดท้ายเขาก็สร้างอาณาจักรอาลีบาบาได้สำเร็จแบบที่คนเคยดูถูกไม่มีที่ยืน คำคมที่ตรงกับข้อนี้คือ คนที่ฉลาดที่สุดไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่คือคนที่เงียบได้มากที่สุด ในเวลาที่ทุกคนพูด เพราะโลกนี้คนที่เงียบได้จะเห็นได้ไกลกว่า และคนที่รู้ทันคนเจ้าเล่ห์ จะไม่มีวันโดนลากลงไปเล่นในสนามของเขาอีกเลย ข้อ สอง คนเจ้าเล่ห์ชนะในเกมระยะสั้น แต่คนฉลาดชนะในศึกระยะยาว ในโลกของการแข่งขัน คนที่ใช้กล ใช้เล่ห์เหลี่ยม มักจะดูเหมือนเหนือกว่าในช่วงต้น เพราะเขาเร็ว เขาหาโอกาส เขาเอาเปรียบได้ทุกทางที่พอจะทำได้ แต่เชื่อกูเถอะมึง เกมของคนเจ้าเล่ห์แม่งไม่มีวันยืนได้นาน เพราะมันไม่มีหลักฐานที่มั่นคง ปัญหาที่หลายคนเจอคือ พอเห็นคนเจ้าเล่ห์ก้าวหน้าเร็วกว่า ได้เครดิตมากกว่า ได้โอกาสเยอะกว่า ก็เริ่มสงสัยตัวเองว่า กูควรเล่นแบบนั้นไหม แล้วก็ค่อยๆ กลายเป็นคนแบบนั้นไปโดยไม่รู้ตัว แต่นั่นแหละคือหลุมพราง เพราะคนฉลาดจริงเขาไม่เคยรีบคว้าชัยชนะระยะสั้น เขาสร้างระบบ เขาสร้างชื่อเสียง เขาสร้างความไว้ใจระยะยาวจากคนรอบตัว วิธีแก้คือให้มึงโฟกัสที่การสร้างคุณค่าในตัวเองแบบยั่งยืน ไม่ใช่แค่หาทางลัด อย่าเอาชีวิตไปเทียบกับคนที่เขาแค่ดูดีภายนอกในวันนี้ แต่มึงต้องมองยาวกว่านั้น ว่าอีกสามปีห้าปีหนึ่งศูนย์ปีข้างหน้า ใครกันแน่ที่จะอยู่รอดและยืนได้ด้วยตัวเองจริงๆ ตัวอย่างที่เห็นง่ายมาก สมมุติมึงกับเพื่อนร่วมงานเริ่มทำงานพร้อมกัน มึงขยันซื่อสัตย์ทำงานละเอียด ส่วนเพื่อนคนนั้นชอบเอาหน้างานคนอื่นไปเสนอ ชอบพูดให้ตัวเองดูเก่งกว่าที่เป็นจริง ช่วงแรกเขาอาจจะได้โปรเจกต์ใหญ่ก่อน ได้โบนัสมากกว่ามึง แต่มึงต้องถามตัวเองว่า เขาทำแบบนั้นได้อีกนานไหม พอถึงจุดหนึ่งที่เจ้านายเริ่มเห็นว่าเขาส่งงานไม่มีคุณภาพจริง หรือพอเกิดปัญหาที่ต้องใช้ความจริงใจ และความเชื่อใจมาแก้ คนแบบนั้นจะเริ่มเสียที่ยืนไปเอง ในขณะที่มึงที่ค่อยๆ สร้างชื่อเสียง ด้วยการทำจริง ส่งงานตรงเวลา ไม่โยนงาน ไม่เล่นเกมลับหลัง วันหนึ่งความไว้วางใจที่มึงสะสมมา มันจะกลายเป็นเครดิตที่คนอื่นไม่มีทางปลอมได้ และนั่นคือชัยชนะระยะยาวของคนฉลาด คำคมที่ตรงกับข้อนี้คือ ความเร็วที่ไม่ได้มีหลักฐาน คือความพังที่มาถึงก่อนเวลา หรืออีกอันหนึ่ง คนที่รีบไปถึงเส้นชัยเร็ว มักไม่ทันเห็นว่าระหว่างทางเขาทำลายใครไปบ้าง แต่คนฉลาดเขาไม่ได้วิ่งเพื่อไปถึงเร็วที่สุด เขาวิ่งเพื่อไปถึงไกลที่สุด และเขาเข้าใจดีว่า เส้นชัยที่มั่นคงต้องแลกมาด้วยการอดทนไม่ตอบโต้ ไม่หงุดหงิดเวลาโดนแซงแบบไม่ยุติธรรม เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่หลอกคนอื่นได้ตลอดชีวิต ไม่มีอยู่จริงหรอกมึง ข้อ สาม คนเจ้าเล่ห์ใช้คำพูดลวงโลก คนฉลาดใช้การกระทำแสดงความจริงใจ โลกนี้เต็มไปด้วยคำพูดสวยหรู คนเจ้าเล่ห์เก่งมากในการใช้คำพูดลวง มึงเคยเจอไหม คนที่พูดหวาน บอกว่ารักดี บอกว่าจะช่วยเหลือ แต่สุดท้ายคำพูดพวกนั้นมันแค่ ฟองสบู่ที่แตกปุ๊บแตกปั๊บ ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ยังเชื่อคำพูดมากกว่าการกระทำ มึงจำไว้นะ คำพูดแม่งง่ายกว่าการกระทำเป็นพันเท่า นี่คือทางที่คนเจ้าเล่ห์ใช้เล่นกับความไว้ใจของคนอื่น วิธีแก้มึงต้องไม่ยอมรับคำพูดเป็นคำตัดสินสุดท้าย แต่ต้องดูการกระทำเป็นตัวชี้วัดความจริงใจ คนฉลาดจะถามตัวเองทุกครั้งว่า สิ่งที่เขาทำมันสอดคล้องกับคำพูดหรือเปล่า ถ้าคำพูดกับการกระทำไม่ตรงกัน มึงต้องรีบถอยออกมา คนสำเร็จเขารู้ดีว่า ความสำเร็จและความน่าเชื่อถือมันสร้างด้วย การกระทำซ้ำๆ ไม่ใช่แค่คำพูดที่ฟังแล้วชื่นใจ เพราะการกระทำคือภาษาแม่ของความจริงใจ ตัวอย่างง่ายๆ ลองนึกถึงคนที่มึงเคยคุยด้วย ที่เขาพูดว่าจะช่วยมึง แต่พอถึงเวลาจริงๆ เขาหายหัวไม่ติดต่อ หรือทำตัวไม่เหมือนที่พูด ตอนนั้นมึงจะรู้สึกยังไง ใช่ มึงรู้สึกโดนหลอก เพราะคำพูดแม่งไม่มีน้ำหนัก แต่ถ้าเจอคนที่แม้พูดไม่เก่ง แต่ทุกครั้งที่เขาสัญญา เขาทำได้จริง มึงจะเชื่อใจเขาเต็มร้อย เพราะการกระทำแม่งหนักแน่นกว่าคำพูดพันเท่า คนดังที่ชัดเจนเรื่องนี้คือวอร์เรน บัฟเฟตต์ เขาไม่เคยพูดโอ้อวด แต่เขาใช้เวลาหลายสิบปีเพื่อแสดงให้เห็นว่า เขาคือผู้ลงทุนที่น่าเชื่อถือ ทุกการตัดสินใจ ทุกการลงทุน เขาทำด้วยหลักการและการวิเคราะห์ที่แม่นยำ การกระทำของเขาพิสูจน์ได้ว่าเขาเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ ไม่ใช่แค่พูดสวย คำคมเด็ดของข้อนี้คือ คำพูดคือฝุ่น แต่การกระทำคือทองคำที่ทนทาน ถ้ามึงเอาแต่เชื่อคำพูดโดยไม่ดูการกระทำ มึงก็เหมือนคนที่เอาเงินไปจ่ายซื้อฝุ่น แต่คนฉลาด เขาลงทุนในทองคำที่เกิดจากการกระทำที่สม่ำเสมอ ข้อ สี่ คนเจ้าเล่ห์ใช้ความกลัวเป็นอาวุธ คนฉลาดใช้สติเป็นโล่ป้องกัน ความกลัวคือเครื่องมือที่คนเจ้าเล่ห์ใช้หลอกล่อ ดึงให้มึงตกอยู่ในกับดักของเขา คนพวกนี้เก่งเรื่องทำให้มึงหวาดระแวง สร้างสถานการณ์ให้มึงกลัวเสียเปรียบ กลัวถูกทิ้ง กลัวเสียชื่อ กลัวเสียโอกาส แต่รู้ไหม ความกลัวที่ถูกปลูกฝังอย่างไม่มีเหตุผล มันคือกับดักที่ทำให้มึงตัดสินใจผิด และเสียเปรียบอย่างหนักหน่วงที่สุด ปัญหาคือเวลาโดนเล่นด้วยความกลัว มึงมักรีบตัดสินใจ รีบตอบโต้ รีบทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเอง หรือที่หนักสุด มึงอาจเผลอใช้ความกลัวมาเป็นเครื่องมือในการตอบโต้คนอื่น จนกลายเป็นเกมที่ไม่มีวันจบ วิธีแก้คนฉลาดเขารู้ว่าสติคืออาวุธที่ดีที่สุด ในการรับมือกับคนเจ้าเล่ห์ เขาจะไม่ปล่อยให้ความกลัวครอบงำ แต่จะใช้เวลาหายใจลึก พิจารณา ตั้งคำถามกับสถานการณ์ แล้วค่อยตัดสินใจอย่างมีเหตุผล การมีสติไม่ใช่แค่หยุดคิด แต่คือการตั้งรับอย่างชาญฉลาด เหมือนมีโล่ที่ป้องกันไม่ให้ความกลัวแทรกซึมเข้ามาครอบงำใจ และเมื่อสติอยู่กับมึง มึงก็พร้อมที่จะเดินเกมของมึงอย่างเด็ดขาดและเฉียบคม ตัวอย่างง่ายๆ ลองนึกถึงเวลามึงถูกคนบางคนบีบให้ต้องรีบตัดสินใจซื้อของ หรือเซ็นเอกสารโดยไม่ทันคิด เพราะเขาใช้คำพูดแบบ วันนี้เท่านั้น หรือถ้าไม่ทำเดี๋ยวเสียโอกาส ถ้ามึงไม่มีสติ มึงอาจโดนหลอกให้จ่ายแพงเกินจริง หรือเซ็นข้อตกลงที่เอาเปรียบ แต่ถ้ามึงตั้งสติ มึงจะรู้ทันทีว่าเขากำลังใช้ความกลัวบีบบังคับ และมึงจะหยุดถามคำถาม ขอเวลาคิด หรือหาข้อมูลเพิ่ม ซึ่งนั่นคือทางที่คนฉลาดใช้เพื่อชนะเกมนี้ คำคมเด็ดของข้อนี้คือ ความกลัวคือกับดัก สติคือกุญแจที่ปลดล็อกมัน คนที่ปล่อยให้ความกลัวควบคุมชีวิต มึงจะกลายเป็นเหยื่อของเกมที่คนเจ้าเล่ห์วางไว้ แต่คนที่ใช้สติ เขาคือคนที่เป็นนายชีวิตตัวเอง และจะไม่มีใครเอาเปรียบเขาได้ง่ายๆ ข้อ ห้า คนเจ้าเล่ห์ใช้ความสับสนมาบดบังความจริง คนฉลาดใช้ความชัดเจนเป็นอาวุธ ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูล คนเจ้าเล่ห์มักใช้ความสับสน ความคลุมเครือ หรือการพูดแบบก้ำกึ่ง มันทำให้มึงหลงทาง สับสน และเสียเวลาคิดเยอะเกินไป คนพวกนี้รู้ดีว่าความสับสนคือเครื่องมือที่ดีที่สุดในการลวง เพราะเมื่อคนเราสับสน เขาจะกลัว เขาจะตัดสินใจผิด หรือแย่กว่านั้น ไม่ตัดสินใจเลย ปัญหาของหลายๆ คนคือ พอเจอความสับสน มึงจะพยายามทำทุกทางเพื่อให้เข้าใจ แต่ถ้ามึงไม่รู้วิธีจัดการกับมัน มึงจะจมอยู่กับความสงสัย และความลังเล แล้วคนเจ้าเล่ห์ก็จะใช้โอกาสนั้นกดดัน หรือเอาเปรียบมึงต่อไปเรื่อยๆ วิธีแก้คือ มึงต้องฝึกตัวเองให้ ตั้งคำถาม กับสิ่งที่ไม่ชัดเจน อย่ารับเอาความสับสนมาเป็นข้ออ้างในการตัดสินใจล่าช้า คนฉลาดรู้ว่าความชัดเจน คือดาบคมที่ฟันฝ่าความยุ่งเหยิง และการตั้งคำถามที่ถูกจุด คือกระบวนการที่จะเปลี่ยนความสับสนให้กลายเป็นโอกาส ตัวอย่างง่ายๆ ลองนึกถึงตอนที่มึงคุยกับคนที่ชอบพูดแบบก้ำกึ่ง ไม่บอกตรงๆ หรือทำตัวเหมือนไม่แน่ใจ ถ้ามึงปล่อยให้สับสน มึงอาจจะเสียเวลาและโอกาส หรือแม้แต่โดนเขาหลอกให้ทำตามที่เขาต้องการ แต่ถ้ามึงถามตรงๆ นี่คือข้อเท็จจริงใช่ไหม หรือมึงหมายความว่ายังไง มึงจะเริ่มเห็นเส้นทางที่ชัดเจน และมึงจะสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ คำคมเด็ดของข้อนี้คือ ความสับสนคือหมอกที่บดบังทาง ความชัดเจนคือแสงไฟที่นำทางสู่ชัยชนะ คนที่ยอมให้ความสับสนครอบงำใจ คือคนที่เดินหลงทาง แต่คนฉลาด เขาเดินไปด้วยความมั่นใจ เพราะเขาเลือกที่จะใช้ ความชัดเจน เป็นเกราะและดาบในทุกสถานการณ์ ข้อ หก คนเจ้าเล่ห์ใช้การหลอกลวงเพื่อซ่อนความอ่อนแอ คนฉลาดใช้ความจริงใจเพื่อสร้างพลัง ในโลกนี้คนเจ้าเล่ห์มักจะซ่อนความอ่อนแอ ความไม่มั่นคง หรือความกลัวภายในใจด้วยการหลอกลวง เขาอาจจะดูแข็งแกร่ง ดูเก่งกว่าความเป็นจริง แต่แท้จริงแล้ว ทุกคำโกหกทุกเล่ห์เหลี่ยมที่เขาใช้ คือเครื่องมือปกป้องความเปราะบางของตัวเอง ปัญหาที่หลายคนเจอคือ เมื่อเจอคนแบบนี้ มึงอาจจะหลงเชื่อถูกลวง หรือรู้สึกว่าต้องต่อสู้กับภาพลวงตาที่เขาสร้างขึ้น สิ่งนี้ทำให้มึงเสียพลัง เสียสมาธิ และสุดท้ายอาจทำให้มึงหมดความเชื่อใจในคนอื่น วิธีแก้คือ คนฉลาดเขาเลือกที่จะมอง เบื้องหลัง ของความหลอกลวง พยายามเข้าใจว่าความจริงใจคือพลังที่แท้จริง เขาไม่ตกเป็นเหยื่อของภาพลวงตา แต่ใช้ความจริงใจของตัวเองเป็นเกราะป้องกัน การแสดงความจริงใจไม่ใช่แค่การพูดความจริง แต่คือการยอมรับข้อบกพร่อง ยอมรับความอ่อนแอของตัวเองอย่างไม่ต้องปิดบัง เพราะนั่นคือการสร้างความน่าเชื่อถือที่แท้จริง ตัวอย่างง่ายๆ ลองนึกถึงเวลามึงทำผิดพลาดในงาน คนเจ้าเล่ห์จะพยายามปิดบัง หลอกลวงเพื่อให้ตัวเองดูดี แต่คนฉลาดจะยอมรับผิด ขอแก้ไข และเรียนรู้จากมัน สิ่งนี้ทำให้คนรอบข้างเชื่อถือ และมั่นใจในตัวมึงมากขึ้น เพราะคนที่ซ่อนความอ่อนแอด้วยเล่ห์เหลี่ยม สุดท้ายจะถูกเปิดเผย แต่คนที่ยอมรับความจริงใจ เขาจะยืนหยัดได้อย่างมั่นคง คนดังที่เป็นตัวอย่างชัดเจนคือ อับราฮัมลินคอล์น เขาไม่ได้เป็นผู้นำที่สมบูรณ์แบบ แต่เขายอมรับข้อผิดพลาดของตัวเอง เปิดเผยความเป็นมนุษย์ และใช้ความจริงใจนี้สร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง และนำประเทศผ่านวิกฤต คำคมเด็ดของข้อนี้คือ การซ่อนความอ่อนแอด้วยการหลอกลวงคือการสร้างปราสาททราย แต่ความจริงใจคือหลักฐานที่มั่นคงของความสำเร็จ ข้อ เจ็ด คนเจ้าเล่ห์ใช้การหลอกลวงเพื่อควบคุม คนฉลาดใช้ความเข้าใจเพื่อปลดปล่อย มึงรู้ไหม คนเจ้าเล่ห์มักใช้ไลและการหลอกลวง เพื่อควบคุมสถานการณ์และคนรอบข้าง พวกเขาสร้าง ความหวาดกลัว และความไม่มั่นใจ เพื่อให้คนอื่นติดกับดักความคิดและตัดสินใจตามที่เขาต้องการ นั่นคือการครอบงำใจที่เจ็บแสบที่สุด ปัญหาที่คนส่วนใหญ่เจอคือ เมื่อถูกควบคุมด้วยเล่ห์เหลี่ยม มึงมักจะสูญเสียอิสรภาพ ความมั่นใจ และความคิดเป็นของตัวเอง มึงอาจจบลงด้วยการทำตามคนอื่น โดยไม่รู้ตัว วิธีแก้ของคนฉลาดคือ เขาใช้ความเข้าใจ เป็นเครื่องมือปลดปล่อยตัวเอง เข้าใจทั้งตัวเอง และคนที่พยายามควบคุม เข้าใจแรงจูงใจ เข้าใจจุดอ่อนและจุดแข็งของแต่ละฝ่าย ความเข้าใจนี้ไม่ใช่แค่ข้อมูลแต่คือพลังที่จะทำให้มึงไม่ถูกครอบงำ คนฉลาดรู้ว่าการเข้าใจคือการสร้างอิสระ ถ้ามึงเข้าใจเหตุผลและความจริงที่ซ่อนอยู่ มึงจะมีพลังมากพอที่จะเลือกทางเดินของตัวเอง ไม่ใช่แค่ถูกบังคับให้เดินตามคนอื่น ตัวอย่างง่ายๆ ลองนึกถึงเวลาที่มึงถูกคนบางคนพูดจาหว่านล้อม ทำให้มึงรู้สึกว่า ถ้าไม่ทำตามจะเสียอะไรบางอย่างถ้ามึงไม่เข้าใจเจตนาและกลยุทธ์ของเขา มึงอาจจะตกเป็นเครื่องมือโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้ามึงตั้งใจฟัง วิเคราะห์ เข้าใจว่าความหวาดกลัวที่เขาสร้างขึ้นเป็นเพียงกลอุบาย มึงจะไม่ตกหลุมพรางนั้น และมึงจะเดินออกจากกับดักด้วยความมั่นใจ คำคมเด็ดของข้อนี้คือ การเข้าใจคือกุญแจที่ปลดล็อกโซ่ตรวนแห่งการควบคุม คนที่ไม่เข้าใจคือคนที่ถูกควบคุมอย่างไร้ทางสู้ แต่คนฉลาด เขาเข้าใจทั้งตัวเองและผู้อื่น แล้วเดินไปบนเส้นทางที่เขาเลือกอย่างมั่นคง การเจอคนเจ้าเล่ห์ในชีวิตมันเหมือนเดินเข้าไปในเขาวงกต ถ้ามึงไม่ฉลาดพอ มึงจะหลงทาง จะถูกเล่นงาน แต่คนฉลาด เขารู้จักใช้สติ ใช้ความชัดเจน ใช้ความจริงใจ ใช้ความเข้าใจ เพื่อเอาชนะเกมนี้ได้อย่างเด็ดขาด จำไว้เลยว่าคนเจ้าเล่ห์เก่งเรื่องสร้างกับดัก แต่คนฉลาดเก่งเรื่องการมองทะลุกับดักนั้น มึงไม่ต้องไปสู้ด้วยเล่ห์เหลี่ยมเขา แต่ให้สู้ด้วย ความคิดและจิตใจของมึงเอง เพราะนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง สุดท้ายแล้ว ความสำเร็จในชีวิตไม่ได้วัดจากการเอาชนะคนอื่น แต่วัดจากการเอาชนะตัวเอง เมื่อมึงเอาชนะใจตัวเองได้ มึงก็ไม่มีใครเอาเปรียบหรือทำร้ายมึงได้อีก จงใช้สติเป็นดาบ ใช้ความจริงใจเป็นเกราะ และเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ เพราะนั่นคือหนทางของคนฉลาดที่แท้จริง ถ้ามึงชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้าที่จะทำให้มึงเก่งขึ้นกว่าเดิม